สวัสดีครับพี่น้อง อัปเดตอากาศกันในรุ่งสางของวันจันทร์นะฮะที่ 8 กันยายน โดยวันนี้นะครับพี่น้องในเส้นทางของฝนวันนี้และวันต่อๆไปก็น่าจะ ลากยาวนะครับลากยาวต่อเนื่องไม่เลิกนะครับ ด้วยเหตุที่มีตัวแปรที่มีพละกำลังนะฮะดึงลมมรสุมให้พัดเข้าหาเขาอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือพายุโซนร้อนลูกใหม่นะฮะที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนและตอนนี้เขาขึ้นฝั่งไปที่ประเทศจีน ซึ่งไม่ว่าเขาจะเคลื่อนไปตรงไหนนะฮะเขาก็จะกำหนดทิศทางหรือแนวการพัดของลมมรสุมที่ผ่านประเทศเราเนี่ยได้ที่สำคัญก็จะส่งผลต่อสภาพอากาศ บ้านเราด้วยนั่นเอง รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องก็ไปดูกันเลยนะครับ โดยจากโมเดลคาดการฝนตก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะฮะตั้งแต่ 7 โมงเช้าของวันนี้นะครับพี่น้องวันที่ 8 กันยายน ไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ 9 กันยายน ภาพรวมและปัจจัยหลักของฝนฟ้าในบ้านเราเป็นไงครับพี่น้องดูคร่าวๆแล้วนะฮะ ดูคร่าวๆแล้วกุญแจสำคัญที่ไขความลับของฝนในวันนี้ก็จะยังคงมาจากการทำงานที่ สอดประสานกันอย่างลงตัวนะครับของระบบลมนะฮะ ระบบลมนั่นก็คือลมมรสุมที่อยู่ด้านล่างนะฮะ 1.5 กิโลเมตรแล้วก็ระดับบนก็คือลมบน 5.5 กิโลเมตรขึ้นไปตามลูกศรเหลืองแดงในโมเดลนั่นแหละครับ โดยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตามลูกศรสีแดงนะครับวันนี้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงที่สำคัญ วันนี้แนวการพัด ของกระแสลมนั้นเขาก็เป็นทรงที่แบบเขาเรียกว่าทรงยอดนิยมฮะยกตัวขึ้นหลบเหลี่ยมเขาเพราะถูกดึงดูดนะฮะเข้าหาพายุโซนร้อนที่แม้จะอ่อนกำลังลงแต่ยังคงมีอิทธิพลนะครับพี่น้อง อยู่ทางตอนใต้ของจีนทำให้เกิดเป็นกระแสลมที่กระจายตัวดีนะฮะกระแสลมชื้นที่กระจายตัวดีผ่านเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้นะฮะภาคตะวันออกและ ภาคกลางรวมถึงอีสานล่างอย่างต่อเนื่องนะครับในวันนี้ ในขณะที่เราจะเห็นลมบนตามลูกศรสีเหลืองที่พัดออกมาจากขอบพายุนะฮะหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่าอัลโฟเนี่ยครับ อัลโฟนั้นก็เป็นลมฝ่ายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพี่น้องแล้วก็ค่อยๆเบนเป็นลมตะวันออกพาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบน ซึ่งลมส่วนนี้นะครับในเนื้อลมอาจจะนำอากาศที่จมและก็แห้งกว่ามาผสมด้วยนะครับจึงทำให้ฝนในโซนนั้นไม่หนักไม่หนานะฮะแม้ว่าจะมีการยกตัวดี ซึ่งก็จะต้องโดนปาดความหนาเม็ดลงไปแน่นอนนะครับแต่ในขณะเดียวกันลมระดับบนนะฮะที่พัดเข้าสู่พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้กลับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะซึ่งพัดไปในทิศทางเดียวกันลมมรสุมแม้ลมบนกำลังจะอ่อนไปก็ตามทีนะฮะ ซึ่งการที่ลมบนและลมล่างพัดในทิศทางเดียวกันเช่นนี้นะครับพี่น้องทราบดีนะฮะในพื้นที่ประเทศไทยตอนล่างเนี่ยภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางอีสานล่างก็ถือว่าเป็นการสนับสนุน และก็เสริมกำลังนะฮะกันอย่างดีนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการก่อตัวของเมฆและฝนเพิ่มขึ้นฮะ อีกทั้งแนวปะทะของลมบน2โซนยังก่อให้เกิดร่องความกดอากาศต่ำนะฮะพาดผ่านนะฮะพื้นที่ภาคกลางและอีสานตอนล่างเป็นตัวกระตุ้นให้ฝนตกอย่างต่อเนื่องและครอบคลุมบริเวณกว้างครับ และจากวิดีโอคาดการณ์ฝนพี่น้องจะเห็นนะฮะเห็นได้ว่าพลวัตการเคลื่อนที่ของฝนในรอบนี้ไม่ได้เคลื่อนที่มาจากทิศทางใดทิศทางหนึ่งอย่างชัดเจนนะฮะแต่เป็นการก่อตัวและพัฒนาขึ้นในหลายพื้นที่พร้อมๆกันนะฮะ อันเนื่องมาจากความชื้นที่อิ่มตัวจากลมมรสุมและแรงหนุนจากลมบนครับพี่น้อง โดยฝนก็จะเริ่มก่อตัวตั้งแต่ช่วงสายของวันนี้นะครับแล้วก็จะตกต่อเนื่องกระจายตัวเป็นบริเวณกว้างก็มีทั้งฝนปานกลางแล้วก็ฝนชุกถึงฝนหนักบางแห่งไปตลอดทั้งวันจนช่วงค่ำในหลายพื้นที่ครับ โดยพื้นที่ภาคเหนือนะฮะฝนก็จะเน้นตกไปในบริเวณตอนล่างของภาคนะครับวันนี้เพราะว่าตอนล่างของภาคได้รับอิทธิพลจากร่องอากาศระดับบนนะครับ ตอนบนของภาคเหนือก็จะมีฝนปานกลางบริเวณจังหวัดน่านแพร่อุตรดิตถ์ ส่วนฝนเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งนั้นก็จะอยู่ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายลำปางพะเยานะฮะกลับจะถึงบางพื้นที่ก็ไม่ตกนะครับ ส่วนตอนล่างนะครับพี่น้องตอนล่างก็มีฝนปานกลางขึ้นไปถึงหนักได้บางแห่งนะครับก็บริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตร แล้วก็มีฝนปานกลางสุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับ พื้นที่อีสานนะครับพี่น้องภาคอีสานฝนก็ยังคงตกกระจายตัวดีนะครับในวันนี้ก็โดยมีกลุ่มฝนปานกลางขึ้นไปเน้นๆหนาเม็ดก็คือในช่วงตอนกลางและตอนล่างนะครับ สำหรับอีสานตอนบนนั้นฝนปานกลางก็น่าจะตกได้นะปานกลางบางแห่งนะครับ เล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งนะครับส่วนใหญ่ฝนอีสานบนน่าจะถูกเฉือนด้วยลมระดับบน ก็อยู่ที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครและนครพนม สำหรับอีสานกลางนะครับก็มีฝนปานกลางขึ้นไปมีหนักได้บางจุดนะครับในบริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธร ส่วนฝนปานกลางนะครับก็อยู่ที่ขอนแก่นมหาสารคามมุกดาหารอำนาจเจริญ แล้วก็ฝนปานกลางนะฮะขึ้นไปเลยนะครับ ทางอีสานตอนล่างก็จะอยู่ที่อุบลราชธานีสำหรับฝนเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่ที่ชัยภูมินครราชสีมานะครับอันนี้เล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งแล้วก็ฝนปานกลางนะครับอยู่ที่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับอันนี้คืออีสานล่าง สำหรับพื้นที่ภาคกลางนะครับ ก็มีฝนกระจายตัวดีนะครับ ก็มีกลุ่มฝน หนักหนักได้นะครับ บริเวณปากอ่าวไทยนะที่เห็นอยู่เนี่ยครับ ตอนบนของภาคกลางนั้นก็จะมีฝนปานกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีอุทัยธานีสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทนะครับ ส่วนภาคกลางตอนล่างนะครับ ก็มีฝนปานกลางขึ้นไปแล้วก็มีหนักได้นะครับ เป็นบางจุดในกรุงเทพมหานครนะฮะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยเฉพาะจังหวัดสมุทรปราการนะฮะวันนี้ก็น่าจะมีฝนที่ในระดับถึงหนักบางแห่งได้นะครับ แล้วก็ฝนปานกลางในพื้นที่จังหวัดสระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ด้านตะวันตกของภาคกลางนะฮะ3จังหวัดนั้นก็จะมีฝนปานกลาง ได้นะครับ ตลอดแนวนะครับ ก็คือกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี ไปดูพื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะยังคงเป็นพื้นที่ฝนตกชุกนะฝนตกชุกต่อเนื่องฝนปานกลางขึ้นไปถึงหนักได้บางแห่งนะครับ ก็จะอยู่ที่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราและจังหวัดตราด สำหรับฝนปานกลางก็อยู่ที่สระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีนะครับ ไปดูพื้นที่ภาคใต้นะครับ ฝนเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ก็ทั้งสองฝั่งเลยใน โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกนะครับ วันนี้ฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือตอนบนนะครับ ไปดูตอนบนก่อน ภาคใต้ตอนบนฝนปานกลางนะครับ โดยทั่วไปเลยวันนี้เพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็พื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรืออันดามันมีฝนปานกลางนะครับ ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลแล้วก็มีอาจจะมีฝนหนักได้บางแห่ง ไปดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่ชุมพรลงไปนะครับ ก็จะมีฝนปานกลางขึ้นไปถึงหนักได้บางแห่งนะครับ ในปัตตานียะลานราธิวาส แล้วก็มีฝนในระดับปานกลางนะครับ ก็คือชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลา สำหรับสป.ลาวนะครับพี่น้องสป.ลาวลาวตอนบนที่เห็นแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากลมบนนะที่เป็นลมเย็นฝ่ายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ลมทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่นะฮะตั้งแต่พงสาลีหลวงน้ำทาบ่อแก้วอุดมไซหลวงพระบางไปจนถึงหัวพันและเชียงขวางก็ จะมีฝนเล็กน้อยโดยทั่วไปหรือบางพื้นที่ก็อาจจะไม่มีฝนเลยคล้ายๆภาคเหนือของไทยนะฮะภาคเหนือตอนบน ลาวตอนกลางและตอนใต้นะฮะตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทร์ลงมาเนี่ยฮะแขวงบริคำไซคำม่วนไปจนถึง สวรรณเขตและสาละวันนะฮะก็จะมีฝนตกในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางตลอดแนวแต่พื้นที่ที่มีฝนตกหนักนะฮะ ที่สุดก็อยู่ทางใต้ของลาวโดยเฉพาะแขวงอัตตปือและจำปาสักนะฮะสองพื้นที่นี้ซึ่งมีโอกาสเจอฝนปานกลางขึ้นไปถึงหนักบางแห่งได้ ปิดท้ายกันด้วยคลื่นลมนะครับคลื่นลมในทะเลครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยตอนบนและตอนล่างนะครับคลื่นสูงไม่เกิน1เมตร ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรในขณะที่ฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสวัสดีครับ